จุดเปลี่ยนมันเกิดขึ้นในช่วงฤดูกาล 2013 ถึง 14 นั่นแหละครับ สัญญายังเหลืออยู่นะครับ ยังเหลือราวๆ 2 ปี แต่ณเวลาตรงนั้นเนี่ยมันถึงช่วงของการเจรจาสัญญาใหม่ละ ซึ่งในความคิดของโทนี่ โครสเนี่ยไม่ได้กังวลใดๆครับ ขอเพียงแค่ทางต้นสังกัดยื่นข้อเสนอใหม่เข้ามา เขาก็พร้อมที่จะลงนาม จนถึงจุดนี้ครับ เขามั่นใจว่าเขาคือหนึ่งในคนสำคัญของทีม ดังนั้นเพื่อศักดิ์และสีเขาควรจะได้รับการตอบแทน จากสัญญาฉบับใหม่ของสโมสร โดยโทนี่ โครสและก็เอเย่นต์ส่วนตัวของเขา นัดเจรจากับทางบอร์ดบริหารของสโมสร ตั้งแต่ในช่วงต้นฤดูกาลของ 2013 ถึง 2014 วันว่าขาเข้าเดินเข้าไปเนี่ยเต็มไปด้วยรอยยิ้มครับ แต่ขาออกเดินพ้นประตูมาเนี่ยนะฮะกลายเป็นว่ารอยยิ้มหายไปครับจนกระทั่งซัมเมอร์ 2014 นั่นแหละครับ สัญญาของเขาเหลือแค่ปีเดียว และการย้ายทีมก็เกิดขึ้น นั่นก็คือเรอัลมาดริดครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับ กับผมจิตรกร ศรีคำเครือครับ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลนะครับ ช่องทางของ Main Stand Thailand ของเราเหมือนเดิมนะครับ ถ้าชื่นชอบ ชื่นชมคอนเทนต์ของเรานะครับแวะเวียนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด Super Thanks ก็ได้แล้วณวันนี้นะครับ ไม่กี่วันที่ผ่านมาครับ ประเด็นใหญ่ที่มันน่าสนใจก็คือเรื่องราวของโทนี่ โครสครับ ประกาศอำลาทีมเรอัลมาดริดและประกาศ จะแขวนสตั๊ดหลังจากเสร็จสิ้นในศึกยูโร 2024 ที่เขาเพิ่ง comeback กลับมารับใช้ชาติเยอรมนีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งคนครับในตำแหน่งมิดฟิลด์ห้องเครื่องที่ถูกยกย่องมากๆครับ ในฐานะของมันสมอง ชั้นเชิง คลาส การออกบอลแต่ละครั้ง สามารถเปลี่ยนแปลงรูปโฉมของเกมได้ และประสบความสำเร็จยืนระยะมานับ 10 ปีกับเรอัลมาดริด แต่ความสำเร็จตรงนั้นเนี่ยเป็นภาพที่เราเห็นในฉากใหญ่ๆอยู่แล้วครับ เพียงแต่ว่าจุดที่ทำให้เขาย้ายมาอยู่กับเรอัลมาดริด ตรงนี้แหละครับน่าสนใจ เพราะจริงๆแล้วเขาคือหนึ่งในเด็กปั้นของบาเยิร์นมิวนิกและถูกคาดหมายนะครับว่าจะยืนระยะกลายเป็นตำนานแห่งทัพเสือใต้ แต่สุดท้ายแล้วมันเกิดจุดพลิกผันเกิดขึ้นครับ ด้วยช่องว่างของเม็ดเงินเพียงแค่ ราคา 4 ล้านยูโร ที่ทำให้บาเยิร์นมิวนิกนั้นเสียโทนี่ โครสออกจากทีมไป เรื่องราวตรงนี้เป็นอย่างไรนะครับ วันนี้พาย้อนรอยกลับมาเล่าสู่ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ ติดตามไอ้นี่พร้อมๆกันนะครับ ยอดทีมแห่งกรุงมิวนิกอย่าง FC Bayern เนี่ยนะครับ โดดเด่นอยู่แล้วครับในเรื่องของการปั้นเด็กดาวรุ่งขึ้นมา พวกเขา สร้างสถานะการเงินอันมั่นคงมีการตลาดที่ยอดเยี่ยมมีแนวทางการพัฒนาทีม ที่แข็งแกร่งเหลือเกินครับนับตั้งแต่ในยุคทศวรรษ 70 เป็นต้นมานะครับมีช่วงหนึ่งที่ไบเยิร์นมิวนิกนั้นคว้าแชมป์ยูโรเปียนคัพได้ถึง3สมัยติดต่อกัน ก็คือในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนั่นแหละครับเราทราบครับว่าการปลุกปั้นขึ้นมาบรรดาตำนานหลายๆคนเนี่ยนะครับไกเซอร์ฟรานซ์ครับฟรานซ์ เบคเคนบาวเออร์แกรดมุลเลอร์ต่างๆนานาครับที่เป็น บุคคลระดับ ขึ้นหิ้งแล้วก็เป็น role model ครับเป็นแบบอย่างและมันก็สืบต่อเนื่องมาเรื่อยๆเรื่อยๆครับจนมาถึง ยุคทศวรรษกลาง 2000 ครับมีเด็กคนหนึ่งโผล่ขึ้นมาครับเด็กคนนี้ชื่อว่าโทนี่ โครสนะครับย้ายมาจากรอสต็อกครับ แล้วก็เข้ามาอยู่ในทัพเสือใต้ตั้งแต่ประมาณสัก 15 ย่าง 16 ปีช่วงเวลาที่มันเกิดขึ้นก็คือซัมเมอร์ 2006 ครับหลังจากเสร็จสิ้นฟุตบอลโลกที่เยอรมนีเป็นเจ้าภาพเองนะครับณเวลานั้นครับโทนี่ โครสเริ่มถูกพูดถึงในวงกว้างแม้ว่าจะย้ายเข้ามาอยู่ในทีมชุดเยาวชนของเสือใต้ได้ไม่นานนะครับมันมีการเปิดเผยบอกว่าบรรดาโค้ชในทีมชุดเยาวชนนะครับเล็งเห็นศักยภาพหลังจากที่โครสย้ายเข้ามาเล่นในชุด U17 ปีแป๊บเดียวครับ ถูกเลื่อนชั้นขึ้นไปเล่นในชุด U19 ปีอีกแป๊บเดียวครับ สักพักหนึ่งโค้ชเยาวชนทั้งหมดก็ ลงเห็นตรงกันครับว่าเด็กคนนี้คุณภาพเหลือล้นเหลือเกินครับแล้วก็นำสารตรงนี้แหละครับไปบอกต่อให้กับออตมา ฮิตเฟล ท่านนายพล ในเวลานั้นยังเป็นนายใหญ่ของเสือใต้อยู่ และพอออตมา ฮิตเฟลหันมามองครับภาพที่ปรากฏตรงนั้นก็คือ บนวัย 16 นิดๆนะครับเขากลายเป็นหนึ่งในคนที่ทำให้ยอดกุนซืออย่างฮิตเฟลนั้น หลงรัก ตั้งแต่วินาทีแรกท่านนายพลบอกว่า มันเป็นเรื่องปกติครับที่เวลาเราเห็น เด็กดาวรุ่งนั้นโผล่ขึ้นมา ได้รับการจับตามอง แต่เวลามันก็จะคัดกรองไปเรื่อยๆครับบางคนก็ หลุดวงโคจรหายไปบางคนก็ยืนระยะได้ แต่สิ่งที่มันพิเศษที่เขามองเห็นในตัวของโทนี่ โครสก็คือเด็กคนนี้รู้ตัวเองครับว่า มีจุดเด่นอะไร ทำอะไรได้ดีที่สุด และที่สำคัญคือรู้ด้วยเช่นกันครับว่าตัวเองนั้น มีจุดด้อยตรงไหนและไม่ควรทำอะไรเมื่ออยู่ในสนามไอการยอมรับ คุณสมบัติของตัวเองณตรงนั้นแหละครับ บนวัยเพียงแค่ 16-17 ปีเนี่ย มันเกินเด็กครับเพราะฉะนั้นเมื่อเวลาอยู่ในสนามมันสำคัญตรงที่ว่า เมื่อคุณรู้ว่าคุณทำอะไรได้ คุณจะรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ครับหลังจากนั้นชื่อของโทนี่ โครสครับก็ป้วนเปี้ยนอยู่ในทีมชุดใหญ่ครับถูกดึงตัวขึ้นมาซ้อมอยู่เรื่อยๆ และถูกคาดหมายเช่นกันครับว่าซีซั่น 2007-2008 เนี่ยแหละครับ จะเป็นปีแห่งการแจ้งเกิดแน่ๆซึ่งฮิตเฟลนั้น วางแผนในระยะยาวครับว่าจะค่อยๆประคับประคองครับ หย่อนลงสนามไปเรื่อยๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์ เพียงแต่ว่ามันมีแรงขับ ก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งครับ มันเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์ 2007 นั่นแหละครับ ปรากฏว่าโทนี่ โครส กลายเป็นดาวเด่น ในฟุตบอลเยาวชนชิงแชมป์โลกชุดU17 ปีพาเยอรมนีเป็นแชมป์โลกครับ ที่สำคัญเจ้าตัวจบด้วยการเป็นดาวซัลโวของทัวร์นาเมนต์เท่ากับว่ากระแสตรงนั้นแหละครับอยากเห็นเหลือเกินครับว่าผลงานของโทนี่ โครสเป็นอย่างไร แผนงานของฮิตเฟลที่จะค่อยๆ หย่อนลงสนามค่อยๆให้เด็กเก็บเกี่ยวประสบการณ์เนี่ยบางทีอาจจะไม่ทันการแล้วครับ เพราะฟอร์มมันโดดเด่นมากครับ ฮิตเฟลจึงจับใช้งานทันทีครับในปี 2007-2008 และเริ่มต้นด้วยการส่งลงเล่นตั้งแต่ช่วงแรกๆของฤดูกาลครับซึ่งเกมเปิดตัวของเขาคือนัดที่เจอกับเอริกิคอตบุตครับ ปรากฏว่า FC บาเยิร์นถล่มไป 5-0 เกมนั้นเนี่ยโทนี่ โครสลงสนามเป็นนัดแรก ซึ่งจากจำนวน 5 ลูกเนี่ยนะครับ เขาเป็นคนแอสซิสต์ให้กับมิโรสลาฟ โคลเซ่ ทำได้ 2 ประตูครับแค่นั้นก็สว่างวาบขึ้นมาแล้วครับ แล้วก็ค่อยๆได้รับโอกาสอย่างต่อเนื่องมาเรื่อยๆซีซั่นนั้นครับโครสเล่นให้กับเสือใต้ไป 20 เกม เป็นตัวจริงแค่ 6 นัดนะครับแต่ผลงานที่มันออกมาคือยิง 3 ประตูและมี 10 แอสซิสต์ครับ มันเกินเบอร์ไปมากเลยครับกับเด็กอายุแค่ 17 ปีโครส รำลึกถึงซีซั่นแรกของเขากับเสือใต้บอกว่าผมมั่นใจว่าตัวเองทำได้ดีพอ แต่เป้าหมายของผมก็คือ การเป็นนักเตะตัวหลักในทีมชุดใหญ่ของบาเยิร์นมิวนิก ผมรู้ดีว่าที่นี่มีการแข่งขันที่สูงมากแต่ก็นั่นแหละ นั่นคือเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ และเราก็จะพยายามต่อไปสำหรับซีซั่นหน้านั่นหมายความว่า ภาพในหัวของโครสก็คือซีซั่น 2008-2009 เนี่ย เขาควรจะต้องเป็นตัวหลักให้กับทัพเสือใต้แต่ FC Bayern มีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญครับ กุนซือคนใหม่เข้ามาก็คือเยอร์เกน คลินส์มันและในหัวของคลินซี่ก็มีทีมที่เขาพึงพอใจครับ ปรากฏว่าโอกาสของโครส ไม่ได้มากขึ้นหรือเป็นตัวหลักอย่างที่เขาคาดการเอาไว้แม้ว่าเจ้าตัวอาจจะไม่ค่อยพึงพอใจเท่าไหร่ครับแต่ก็ยอมรับสถานะได้ครับพยายามมุ่งมั่นแล้วก็เรียกฟอร์มเก่งของตัวเองเพื่อจะชนะใจคลินส์มันให้ได้แต่ในใจลึกๆอีกฝั่งหนึ่งก็คือ เขาก็พยายามมองหาโอกาสอยู่เสมอครับว่า ถ้าหากอยู่ที่บาเยิร์น แล้วยังไม่สามารถชนะใจคลินซี่ได้บางทีอาจจะต้องย้ายทีมครับเพื่อไปเล่นให้กับสโมสรที่เขา ได้ลงสนามอย่างสม่ำเสมอมากกว่านี้ช่วงตลาดฤดูหนาวนั่นแหละครับนั่นก็คือช่วงมกราคม 2009 ก็มีจุดเปลี่ยนเกิดขึ้นณตอนนั้นเนี่ย มี หลายทีมให้ความสนใจครับหนึ่งในนั้นก็คือเลเวอร์คูเซ่น แต่ก่อนที่จะได้ย้ายไปนะครับ ช่วงพักเบรกหนีหนาวเนี่ยปรากฏว่าโทนี่ โครสมีอาการบาดเจ็บครับซึ่งเป็นอาการบาดเจ็บที่เขาปิดเป็นความลับ มันนานพอสมควรครับจากข่าวสารที่เรารับรู้ก็คือเขากลับไปที่บ้านเกิดก็คือรอสต็อกแล้วก็มีอาการบาดเจ็บ ระหว่างการออกวิ่งจ็อกกิ้งในช่วงเช้าตรู่ครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย เขากลับไปเล่นฟุตบอล กับเพื่อนๆครับเพื่อนเก่าจากบ้านเกิดนั่นแหละครับ แล้วปรากฏว่า โชคร้ายเขาล้มลงครับแล้วมีอาการบาดเจ็บที่เอ็นไขว้หน้าครับ ต้องพักราวๆ3 เดือนครับเวลานั้นเนี่ยโทนี่ โครสแบบแทบจะหาทางออกไม่ได้ครับเพราะขืนบอกความจริงไปนะฮะบทลงโทษโอกาสหรือการที่จะได้ย้ายทีมในฐานะนักเตะยืมตัวไปเล่นให้กับสโมสรอื่นๆเนี่ย มันอาจจะปิดลงทันทีครับเพราะเหมือนกับว่าเขาทำผิดกฎนั่นแหละครับไปเล่นฟุตบอลที่มันอยู่นอกเหนือขอบเขตของสโมสร แม้ว่าจะเป็นความโชคร้ายก็ตามโครสยอมรับในเรื่องนี้นะครับเมื่อราวๆสัก2 ปีที่แล้วนี่เองเขาให้สัมภาษณ์บอกว่าถ้าหากบาเยิร์นรู้ว่าผมเจ็บเพราะเรื่องนี้ก็คือการแอบไปเล่นฟุตบอลกับเพื่อนๆสมัยเด็กนะครับ ผมคงจะต้องโดนลงโทษ การย้ายไปสโมสรอื่นก็จะไม่เกิดขึ้นแน่ๆและต่อให้ผมหาย หรือฟิตเต็มร้อยก็ไม่แน่ใจว่าพวกเขาจะให้ผมลงเล่นหรือไม่ ตอนนั้นในใจผมมันลอยไปแล้วครับแล้วคิดว่าต้องหาเวลาลงสนามให้ได้ไม่ว่าจะด้วยวิธีการไหน มันเหมือนเป็นความคิดของเด็กน้อยคนหนึ่งครับที่ยังอายุไม่ถึง20 ปีด้วยซ้ำซึ่งเขาก็ยอมรับว่า เขาก็เสียใจครับในเรื่องตรงนี้แล้วก็เป็นความจริงที่ผมไม่ได้เล่าให้ใครฟังมาหลายปีสุดท้ายครับข้อเสนอจากเลเวอร์คูเซ่นก็มาถึงแม้ว่าทางเยอร์เกน คลินส์มันน์นะครับ จะบอกว่าต่อให้คุณเป็นเด็กมีพรสวรรค์อายุเพียงแค่19 ปีแต่ว่าก็ควรมีความอดทนมากกว่านี้ควรจะอยู่ที่สโมสรต่อไปเพราะที่นี่คือสโมสรที่ดีที่สุดทนสุดท้ายดีลยืมตัวก็ลุล่วงครับ เป็นการยืมตัวระยะยาวครับ1 ปีครึ่ง ตั้งแต่มกราคม 2009 ซึ่ง ในแผนของ FC Bayern Munich เนี่ยก็คือจะพยายามแบ่งเป็น3ช่วงเวลานั่นหมายความว่าในช่วงครึ่งปีแรกของ 2009 นะครับก่อนที่จะปิดฤดูกาล ก็อาจจะเป็นช่วงที่ฟื้นฟูร่างกายนะครับ ไปเรียกความฟิตไปเคาะสนิมหลังจากนั้นเมื่อเข้าซีซั่นใหม่ก็คือครึ่งปีหลังของ 2009 ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ โครสอาจจะได้ลงเล่นมากขึ้นกับเลเวอร์คูเซ่นเพื่อจะได้ปรับตัวให้เข้ากับฟุตบอลระดับสูงในฐานะตัวหลักจริงๆสักทีและสุดท้ายก็คือ ช่วงครึ่งซีซั่นหลังครับก็คือครึ่งปีแรกของ 2010 จะเป็นการพิสูจน์แล้วครับว่าเมื่อเขาได้ลงเล่นอย่างต่อเนื่องเป็นตัวหลักของทีมได้ เขาสามารถแจ้งเกิดได้จริงหรือเปล่า ไม่ใช่เป็นเพียงแค่พลุที่สว่างวาบขึ้นมาแล้วหายไป ทางบาเยิร์นเขาวางแผนไว้แบบนั้นเลยครับ ให้เวลาถึง1 ปีครึ่งเพื่อเป็นการทดสอบเพียงแต่ว่า ผลงานของโครสกับเลเวอร์คูเซ่นนั้น มันเกินเบอร์อีกแล้วครับ ณเวลานั้นเนี่ยกุนซือของห้างขายยาก็คือจุปไฮเกสนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในความโชคดีของโครสครับที่ได้ยอดปรมาจารย์คนนี้ครับ คอยฟูมฟักขึ้นมาช่วงราวๆ3เดือนแรกก็คือการฟื้นฟูอาการบาดเจ็บของเขานั่นแหละครับ แล้วพอกลับมาฟิตสมบูรณ์เข้าสู่ฤดูกาลใหม่ก็คือ 2009-2010 ปรากฏว่าโทนี่ โครสเร่งเครื่องเต็มเหนียวเลยครับ กลายเป็นตัวหลักของเลเวอร์คูเซ่นเป็นจอมทัพเป็น playmaker พิสูจน์ได้ตั้งแต่ยังไม่ทันถึงครึ่งซีซั่นแรกด้วยซ้ำฤดูกาลดังกล่าวครับในฐานะ ตำแหน่งห้องเครื่องหมายเลข10 โครส ทำไปถึง9ประตู และ12แอสซิสต์ครับจูไพเกสถึงขั้นบอกว่าไม่มีสโมสรไหนที่ไม่อยากได้นักเตะอย่างโทนี่ โครสโชคดีมากที่เขาเลือกเรา ขณะที่ซิมอนโรเฟสครับกัปตันทีมณเวลานั้นนะฮะ ซึ่งณปัจจุบันก็คือผู้อำนวยการของสโมสรเลเวอร์คูเซ่นที่เพิ่งคว้าแชมป์บุนเดสลีกาครั้งแรกบนประวัติศาสตร์นั่นแหละครับซิมอนโรเฟสบอกว่า ถ้าคุณมีนักเตะที่เข้าใจจังหวะเกมอย่างโทนี่ โครส ทีมของคุณ จะสร้างจังหวะการยิงประตูได้มากมาย นี่คือนักเตะหนุ่มที่มหัศจรรย์มากแน่นอนครับผลงานมันได้บ่งบอกแล้วสอบผ่านแล้วพิสูจน์แล้ว และเลเวอร์ก็อยากได้แล้วครับ อยากจะเซ็นแบบถาวรแต่เรื่องนี้ไม่เกิดขึ้นเพราะว่า FC Bayern ก็รู้ครับว่า พวกเขา มีเพชรอยู่ในมือครับหวงราวกับไข่ในหิน และเมื่อหมดสัญญายืมตัวกับเลเวอร์คูเซ่นนั่นก็ถึงเวลาที่เขากลับมาสร้างความยิ่งใหญ่กับ FC Bayern ครับครั้งนั้นครับก่อนที่จะเริ่มต้นฤดูกาลใหม่ก็คือ 2010-2011 ซึ่งถูกคาดหมายว่าโครสเนี่ยแหละครับจะกลายเป็น จอมทัพ วัยหนุ่มของบาเยิร์นมิวนิก และหนึ่งคนที่ออกมาทำนายก็คือสเตฟานไรนาร์ดครับเป็นอดีตเพื่อนร่วมทีมของเขาครับสมัยที่อยู่กับเลเวอร์คูเซ่นไรนาร์ดบอกว่า ไม่ว่าโค้ชของคุณจะเป็นใครเล่นฟุตบอลสไตล์ไหน แต่เมื่อทีมของคุณมีนักเตะอย่างโทนี่ โครสคุณจะไม่สามารถปฏิเสธเขาได้เลย นี่คือนักเตะที่ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็แข็งแกร่งทุกมิติ เขากลับไปที่บาเยิร์น และจะอยู่ในจุดที่สามารถ พูดกับทุกคนได้ว่าคุณกำลังสงสัยในความสามารถของผมหรือเปล่าถ้าใช่ เดี๋ยวผมจะทำให้ดู จะแสดงผลงานให้ดู แล้วมันก็เป็นจริงอย่างที่ไรนาร์ดบอกไว้ครับโทนี่ โครสกลายเป็นตัวหลักของเสือใต้กลายเป็นห้องเครื่องกลายเป็นมันสมอง และก็ผู้สร้างมิติเกมรุกอันหลากหลายเขาเล่นให้กับยอดกุนซือหลายคนมากครับหลุยส์ฟานกาลจุปไฮเกสจนกระทั่งมาถึงเป๊ป กวาดิโอลากวาดแชมป์มากมายในฐานะนักเตะผู้เล่นตัวหลักจุดเปลี่ยนมันเกิดขึ้นในช่วงฤดูกาล 2013 ถึง 14 นั่นแหละครับสัญญายังเหลืออยู่นะครับยังเหลือราวๆ2ปี แต่ณเวลาตรงนั้นเนี่ยมันถึงช่วงของการเจรจาสัญญาใหม่ละซึ่งในความคิดของโทนี่ โครสเนี่ยไม่ได้กังวลใดๆครับขอเพียงแค่ ทางต้นสังกัดยื่นข้อเสนอใหม่เข้ามา สัญญาฉบับใหม่เข้ามา เขาก็พร้อมที่จะลงนาม เรื่องราวมันก็ควรจะง่ายๆแบบนั้นใช่ไหมครับเพียงแต่ว่าในช่วงเวลาเดียวกันครับณเวลานั้นเนี่ยบาเยิร์นมิวนิกเพิ่ง ไปคว้าตัว อีกหนึ่งดาวเด่นของเยอรมนีมา นั่นคือมาริโอเกอร์เซอร์ครับย้ายมาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ แบบไม่มีค่าตัวด้วยและพร้อมกับรับ สัญญาฉบับใหม่ค่าเหนื่อยอยู่ในระดับ10ล้านยูโรต่อปีครับตรงนี้แหละครับที่มันน่าสนใจต่อให้โทนี่ โครส จะพยายามบอกอยู่ตลอดเสมอครับว่า เขาไม่ใช่ คนที่มองในเรื่องของรายได้ของเม็ดเงินเป็นอันดับแรกแต่มันมีความหมายมากกว่านั้นครับ เพราะสิ่งที่เขาต้องการก็คือ การให้เกียรติความไว้วางใจความน่าเชื่อถือและเขาก็เชื่อว่าสิ่งที่เขากำลังทำให้กับบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยแล้วความจงรักภักดีที่อยู่กับทีมมาตั้งแต่อายุ 15-16 ปีนะครับ เขาทุ่มเทเพื่อสโมสรมาตลอดพิสูจน์ผลงานทั้งในสนามและประสิทธิภาพรวมถึงในแง่ของความสำเร็จเกียรติยศต่างๆจนถึงจุดนี้ครับเขามั่นใจว่าเขาคือหนึ่งในคนสำคัญของทีม ดังนั้นเพื่อศักดิ์และสีเขาควรจะได้รับการตอบแทน จากสัญญาฉบับใหม่ของสโมสร การคุยกันครั้งแรกนะครับโดยโทนี่ โครสและก็เอเจนต์ส่วนตัวของเขา นัดเจรจากับทางบอร์ดบริหารของสโมสรตั้งแต่ในช่วงต้นฤดูกาลของ 2013 ถึง 2014 วันว่าขาเข้าเดินเข้าไปเนี่ยเต็มไปด้วยรอยยิ้มครับแต่ขาออกเดินพ้นประตูมาเนี่ยนะฮะ กลายเป็นว่า รอยยิ้มหายไปครับ แล้วก็ มีแต่ความเคร่งเครียดบนใบหน้าเอเจนต์ของโทนี่ โครสณตอนนั้นคือโวลเกอร์ สตรัทนะครับ บอกว่าการพูดคุยครั้งนั้นเนี่ยเกิดขึ้นในเดือนกันยายน 2013 ครับ บาเยิร์นต้องการต่อสัญญาเพียงแต่ว่าข้อเสนอจากสโมสรเนี่ยนะฮะ ยื่นสัญญาฉบับใหม่ด้วยค่าจ้าง6ล้านยูโรต่อปีซึ่งในมุมมองของตัวเอเจนต์ก็คือโวลเกอร์ สตรัทและโทนี่ โครสเองมองว่า มันไม่เหมาะสมครับเอเจนต์คนดังกล่าวเล่าต่อครับว่าบางทีสโมสรอาจจะลืมไปแล้วว่าทุกคนรู้ว่าทีมจ่ายเงินให้กับเกอร์เซอร์ปีละ10ล้านยูโรซึ่งเราก็ต้องการ rate ในระดับเดียวกันก็คือ10ล้านยูโรเท่ากัน และเป๊ป กวาดิโอล่าก็อยากเก็บเขาไว้ไอชุดข้อมูลตรงนี้ครับ ก็เชื่อว่ามีการสื่อสารไปถึงบอร์ดบริหารข้างบนโดยเฉพาะคาร์ลไฮน์ รูเมนิเก้แต่สุดท้าย ข้อเสนอไม่เป็นอย่างที่คาดหวังครับการเจรจาไม่สำเร็จ ผ่านมาอีก3เดือนครับราวๆปลายปี 2013 นัดคุยกันใหม่ คราวนี้เนี่ยฝั่งแคมป์ของโทนี่ โครสรวมถึงเอเจนต์ส่วนตัวก็ คาดหวังครับว่า มันน่าจะมีข้อเสนอที่มันดีขึ้นแต่ปรากฏว่าคราวนี้บาเยิร์นมิวนิกเพิ่มค่าเหนื่อยในสัญญาฉบับใหม่ให้จริงครับแต่เพิ่มจากแค่6ล้านยูโรต่อปีมาเป็น 6.5 ล้านยูโรต่อปี โอ้ แล้วทางสโมสรก็ทุบโต๊ะเลยครับว่าปึ้งนี่คือข้อเสนอสุดท้ายที่ดีที่สุดที่สโมสรจะมอบให้กับโทนี่ โครสได้โวเกอร์สตัดเล่าต่อครับว่าการคุยครั้งนั้นเนี่ยทุกคนชื่นชมหมดครับคาร์ลไฮนซ์ รุมเมนิเก้ก็ชื่นชม แล้วก็เชื่อว่าโทนี่จะกลายเป็นตัวหลักเป็นตำนานของทีมแต่ข้อเสนอ 6.5 ล้านยูโรต่อปี มันยากเกินไปครับที่จะตอบรับเพราะเขามั่นใจว่าความสำคัญของเขานั้นมีมากกว่านั้นและถ้าหากนักเตะใหม่อย่างเมโลเกอร์เซอร์ได้รับค่าเหนื่อยถึงระดับ10ล้านยูโรต่อปีแม้ว่าจะเป็นการย้ายมาแบบ free Tranfer ก็ตาม แต่ตัวเขาที่อยู่กับทีมมาตั้งแต่อายุ 15-16 ปี ทุ่มเททุกสิ่งอย่างพาทีมประสบความสำเร็จเป็นตัวหลักของทีม ก็ควรจะได้เรทในระดับเดียวกันฟางเส้นสุดท้ายมันมาขาดผึงในเกมที่บาเยิร์นถล่มแฟรงก์เฟิร์ตไป 5-0 ครับ หลังเกมเนี่ยในห้องแต่งตัวก็กำลังสนุกสนานเฮฮาเฉลิมฉลองกันไปกระทั่งเสียงเปิดประตูขึ้นมาแล้วปิดดังปึ้งครับ คนที่เข้ามาคืออูลิโฮเนสครับประธานสโมสร และตรงมาที่โทนี่ โครสเลยครับและก็พูดใส่โทนี่ โครสแบบอย่างมีอารมณ์ครับบอกว่า โทรหาเอเย่นแกซะและฉันยืนยันเลยว่าแกจะไม่มีทางได้10ล้านยูโรต่อปีที่นี่นั่นคือคำบอกเล่าจาก เอเจนต์ของโทนี่ โครสแน่นอนครับด้วยองค์กรที่แข็งแกร่งขนาดนั้น เมื่อถึงจุดหนึ่ง สถาบันต้องสำคัญที่สุดครับ บาเยิร์นมิวนิกไม่เคยง้อนักเตะครับพวกเขาต้องการรักษากฎระเบียบวินัยและการบริหาร ที่มันเข้มข้น และนี่คือจุดแข็งที่สุดของเสือใต้ครับดังนั้นในเคสกรณีนี้ครับ จึงไม่แปลกที่ทางบาเยิร์นนั้นมองว่าโทนี่ โครสนั้นเรียกร้องมากเกินไปกระด้างกระเดื่องมากเกินไปเพราะฉะนั้นทุกสิ่งอย่างมันขาดผึงตรงนั้นเลยครับจากนี้จะไม่มีการพูดคุยหรือเจรจาในเรื่องต่อสัญญาอีกต่อไปถ้าหากมันจะมีการคุย ก็คือการเจรจาเพื่อย้ายทีมเท่านั้นนั่นคือช่วงครึ่งปีแรกของ 2014 ครับหลังจากนั้นทุกสิ่งอย่างจบลงครับการเจรจาไม่เกิดขึ้นอีก อย่างที่บอกเอาไว้ สิ่งที่มันทำได้ก็คือเอเจนต์ของโทนี่ โครสก็พยายามติดต่อไปหาทีมยักษ์ใหญ่หลายทีมในยุโรปครับ ซึ่งคำตอบส่วนใหญ่ที่กลับมาก็คือไม่เชื่อครับ ไม่เชื่อว่า บาเยิร์นมิวนิกจะปล่อยตัวนักเตะอย่างโทนี่ โครสออกมา บางทีมยังมองว่าเป็นการ เรียกร้องความสนใจหรือการปั่นของเอเจนต์ด้วยซ้ำเพื่อจะ ทำให้มีข้อเสนอที่ดีขึ้นหรือได้รับเงินค่าจ้างมากขึ้นอะไรก็ว่ากันไปจนกระทั่งซัมเมอร์ 2014 นั่นแหละครับสัญญาของเขาเหลือแค่ปีเดียวและการย้ายทีมก็เกิดขึ้นนั่นก็คือเรอัล มาดริดครับได้ตัวโทนี่ โครสไปในราคาเพียงแค่25ล้านยูโรครับถ้าถามว่าตัวเลขตรงนี้เนี่ยมันให้ความรู้สึกถูกหรือแพงขนาดไหน ลองเปรียบเทียบกับ big deal ในช่วงซัมเมอร์ 2014 นะครับหลุยส์ ซัวเรสย้ายจากลิเวอร์พูลไปบาร์เซโลนา เคาะกันมาแล้วอยู่ที่ราวๆ75ล้านยูโร ฮาเมส โรดริเกสครับย้ายไปอยู่กับเรอัล มาดริดตัวเลขอยู่ที่ประมาณ80ล้านยูโร หรือแม้กระทั่งกองหลังธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งครับเอลิควิมมองกาล่าย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยค่าตัวถึง 40 ล้านยูโร คราวนี้พอมองเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่าค่าตัวของโทนี่ โครสถูกมากครับ ในการย้ายไปอยู่เรอัลมาดริดเรื่องราวถูกสื่อสารออกไปแบบนั้นครับ มันเหมือนกับบอกว่าโทนี่ โครสนั้น เป็นนักเตะมีปัญหาครับเรียกร้องค่าเหนื่อยและกดดันให้สโมสรจนทำให้ต้องยอมปล่อยเขาไปในราคาถูกขนาดนี้ ซึ่งไอ้ส่วนต่างจากสิ่งที่เขาต้องการนั่นก็คือค่าเหนื่อยสัญญาฉบับใหม่ครับ เขาต้องการอยู่ที่ 10 ล้านยูโรต่อปีแต่สโมสรให้ได้เต็มที่ประมาณ 6.5 ล้านยูโรต่อปีช่องว่างส่วนต่าง ราวๆ4ล้านยูโรเท่านั้นครับแต่ไอ้มูลค่าตรงนี้แหละครับระยะเวลาผ่านไปจนมาถึงปัจจุบัน มันอาจจะต้องหันกลับมามองแล้วว่าสุดท้ายทางบาเยิร์นนั้นเสียของดีไป โดยขาดตัวเลขไปเพียงแค่4ล้านยูโรเองเหรออย่างไรก็ตามครับ ถ้ามองในมุมของตัวนักเตะคนรอบๆตัวเขา โดยเฉพาะสเตฟานไรนาร์ดครับเพื่อนซี้ของเขาสมัยที่เล่นอยู่กับเลเวอร์คูเซ่นทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันและย้ำเหมือนกันครับว่า จริงๆแล้วไอ้ตัวเลข10ล้านยูโรเนี่ยมันไม่ใช่เป็นมูลค่าที่โทนี่ โครส ละโมบโลภมากหรืออยากได้ขนาดนั้นครับแต่สิ่งที่เขามองภาพใหญ่ ก็คือเขาต้องการได้รับการตอบแทนในความจงรักภักดีการให้เกียรติซึ่งโทนี่ โครสรู้สึกผิดหวังมากครับที่สโมสรมองว่าเขาเป็นคนยังไงก็ได้ถูกจัดเรียงความสำคัญอยู่ในระดับท้ายๆตลอดถึงขั้นว่ามีครั้งหนึ่งครับที่คาร์ลไฮนซ์ รูเมนิเก้เปิดเผยกับสื่อบอกว่าโทนี่ โครสไม่ใช่นักเตะระดับโลกเหมือนกับเกอร์เซอร์หรือโรบเบนสเตฟานไรนาร์ดเปิดเผยในเรื่องนี้เมื่อปี 2020 ครับบอกว่าในฐานะที่เขาเป็นเพื่อนซี้ของโทนี่ เขารู้เรื่องราวทั้งหมดถ้าคุณจะคุยเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขคุณก็จะมองเห็นว่ามันเป็นเรื่องของเงิน แต่จริงๆแล้วโครสต้องการแค่ความไว้วางใจจากผู้คนที่เขาทำงานด้วย เขารับรู้ว่ามาริโอเกอร์เซอร์นั้นได้อะไรจากบาเยิร์นบ้าง โครสและเกอร์เซอร์อายุไม่ห่างกันมากเท่าไหร่ แต่บาเยิร์นกลับมองว่าพวกเขาไม่ต้องการจ่ายให้โทนี่ถึง10ล้านเหมือนกับที่จ่ายให้กับเกอร์เซอร์ ใครก็ตามที่รู้จักโทนี่ โครสคุณจะรู้ดีว่ามันไม่เกี่ยวกับเงินจริงๆ เขาแค่ต้องการความเคารพการให้เกียรติและความไว้วางใจจากผู้อื่น และเขารู้ว่าสโมสรกับตัวเขานั้นมองกันคนละแบบจริงๆนั่นแหละฟางเส้นสุดท้ายจึงขาดลงครับทั้งหมดคือเรื่องราว ดีลบนหน้าประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งเลยครับ ของเรอัลมาดริดและมันเกิดขึ้นด้วยมูลค่าเพียง 25 ล้านยูโรแต่ได้ห้องเครื่องระดับวัทยากรครับระดับมันสมองอย่างโทนี่ โครสเข้ามาและมันก็ตอบโจทย์อย่างมากครับผลงานและผลลัพธ์ระยะเวลา10 ปีกับทัพชุดขาวนะครับ ผมว่ามันไม่มีข้อบกพร่องหรือตะขิดตะขวงใจใดๆครับ สิ่งที่โครสทำให้มาดริดนั้นมันเกินกว่าความคาดหวังไปไกลมากครับผลงานสม่ำเสมอ เป็นตัวหลักของทีมยืนระยะได้อย่างยอดเยี่ยมไล่ไปถึงเกียรติยศที่มันจับต้องได้ครับ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก 6 สมัยเป็นนักเตะประวัติศาสตร์ของเยอรมันครับที่คว้า แชมป์ทั่วยุโรปได้มากที่สุด และสร้างตำนานไว้มากมายครับซึ่งมันเกิดขึ้นเพียงเพราะว่าบาเยิร์นนั้นไม่อยากเสียเงินเพิ่มอีก4ล้านยูโรเท่านั้นเองครับแต่อย่างไรก็ตามครับเรื่องนี้ มันไม่ใช่เป็นการมา พูดคุยในลักษณะแบบ ใครผิดหรือใครถูกครับ แต่ละฝั่งมีเหตุผลของตัวเอง แล้วก็อย่างที่สเตฟานไรนาร์ดบอกนั่นแหละครับว่าสุดท้ายแล้วมุมมองของสโมสร กับมุมมองของโทนี่ โครสแตกต่างกันครับและเมื่อมองเห็นคนละอย่างการตัดสินใจมันก็ต้องเกิดขึ้นแค่จะ ยอมรับหรือจะแยกทาง ซึ่งโทนี่ โครสเลือกที่จะแยกทางครับและมันก็เป็นการเปิดประตูสู่เส้นทางตำนานบทใหม่ ให้กับเรอัลมาดริดนั่นเองครับเอามาฝากทุกๆคนครับผมเชื่อว่านี่คือหนึ่งใน นักฟุตบอลกองกลางยุคปัจจุบันที่มีแฟนๆเยอะแยะมากมายครับต่อให้คุณไม่ได้เป็นแฟนเรอัลมาดริดต่อให้คุณไม่ได้เป็นแฟนทีมชาติเยอรมนีแต่ผลงานการเล่นของโทนี่ โครส มหัศจรรย์มากครับ มหัศจรรย์จริงๆ คิดยังไงบ้างกับห้องเครื่องคนนี้ครับ ที่กำลังจะ อำลาสนามในวงการฟุตบอลอาชีพลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับแล้วก็ฝากติดตามช่องทาง Main Stand Thailand ของเราไว้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ